ตัวไฟจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ อันนี้ตัวไฟเลี้ยวค่ะ ล้อแม็กสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวครอบเบรกแต่งสีเขียวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เราติดกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตัวแม็ก liner ของคันนี้ก็ใหม่ๆเลยค่ะ สภาพดีมาก มาดูไอตัวถังน้ำมันกันค่ะ เติมได้ถึง B20 เลย ตัวหน้าจอนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ touch screen นะคะ อันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า ใครได้ไปนี้คือคุ้มมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู 4 ประตูสวยๆ กับเจ้าตัวนี้เลย Isuzu D-max 1.9 4 ประตูปี 2021 ก่อนจะพามาดูรถนะคะ ขอเปิดไฟหน้ารถก่อนค่ะ มาค่ะ มาดูรถกัน คันนี้นะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ใหม่ ๆ เลยค่ะ อันนี้ข้างหน้านี้สวยๆ เท่ๆ อย่างนี้เลยค่ะ ตัวไฟจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ อันนี้ตัวไฟเลี้ยวค่ะ มาดูล้อกันค่ะ ตัวล้อจะเป็นล้อแม็ก อันนี้จะเป็นล้อแม็กสีทองสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ล้อขอบ 18 ตัวครอบเบรกแต่งสีเขียวสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ คันนี้มีตัวกันสาดให้ด้วยนะคะ สวยๆ แบบนี้สภาพนางฟ้ามาก 4 ประตูค่ะ ไม่มีรอยเลย มาดูไอตัวถังน้ำมันกันค่ะ อันนี้จะเป็นดีเซลนะคะ เติมได้ถึง B20 เลย คันนี้นะคะ ท้ายสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูนี่ค่ะ อันนี้เราติดกล้องหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแม็ก liner ของคันนี้ก็ใหม่ ๆ เลยค่ะ สภาพดีมาก ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยบุบไม่มีอะไรเลยนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ใครได้ไปนี้คือคุ้มมากเลยค่ะ ภายในนะคะ สวยแล้วก็ใหม่มากค่ะ กว้างด้วยค่ะ ตัวคอนโซลก็ยังใหม่อยู่เลยค่ะ แล้วก็มี ตัวคู่มือให้ครบเลย แล้วก็คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้าไปนะคะ ค่ะ ตัวหน้าจอนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ touch screen นะคะ อันนี้ก็ จะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ USB ได้ค่ะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed รถร้านเรานะคะ รับประกันเลยว่าไมล์แท้ไม่กรอไมล์แน่นอนค่ะ ตัวห้องเครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องเครื่องใหม่ๆเลย มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า ตัวคานสวยๆ ไม่เคยชนเลยค่ะ แล้วก็แผ่นเพจยังอยู่เลยนะคะ อันนี้มาดูในเรื่องของตัวน็อตของฝากระโปรง ฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ นี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยค่ะ รถร้านเรานะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลค่ะ คันนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 515,000 บาทค่ะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ลดไปเลย 50,000 บาท 50,000 บาท เหลือ 465,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนสบายๆ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะเต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่นี่ได้เลย แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ รถสวยๆอย่างนี้รอคุณอยู่นะ บ๊ายบาย